อ่าสวัสดีค่ะ นักเรียนก็มาดูแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ในข้อ สิบเจ็ด นะคะ ข้อ สิบเจ็ด กำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐาน reduction มาให้นะคะ มีอยู่ สอง ตัว สอง สมการนะคะ แล้วก็ให้หาค่า อี ศูนย์ เซลล์นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวไหนเป็น reduction ตัวไหนเป็น oxidation แล้วก็จะตอบได้ว่าตัวไหนเป็นขั้ว anode ตัวไหนเป็นขั้ว cathode เนาะ แล้วก็จะนำไปสู่สูตรคือค่า อี ศูนย์ เซลล์เท่ากับ อี ศูนย์ cathode ลบ อี ศูนย์ anode ใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นจากปฏิกิริยาเรามาดูก่อนว่าหาเลขออกซิเดชันก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะรู้ได้ว่าตัวไหนเป็น reduction ตัวไหน oxidation นะคะ อ่ะ ปฏิกิริยา copper สองบวก ตัว copper สองบวกก็เลข oxidation เป็นไปตามประจุนะคะ ตัวต่อไป ซี อาร์ โครเมียมเป็นธาตุอิสระเลข oxidation เป็นศูนย์นะคะ ได้ copper นะคะ เป็นธาตุอิสระเลข oxidation เป็นศูนย์ และโครเมียม ซี อาร์ สามบวกนะคะ เลข oxidation เป็นบวกสามอ่ะ เราก็จะรู้ละ copper จากบวกสองเป็นศูนย์เลข oxidation ลดลง ตัวนี้เป็น reduction เนาะนะคะ ตรงนี้เป็น reduction ต่อไปนะคะ ซี อาร์ โครเมียมนะคะ จากศูนย์เป็นบวกสาม เป็นบวกสาม ตัวนี้เลข oxidation นะคะ โครเมียมเลข oxidation เพิ่มเนาะ เลข oxidation เพิ่มเป็นปฏิกิริยา oxidation นะคะ ปฏิกิริยา oxidation เกิดที่ขั้ว anode นะคะ ส่วนปฏิกิริยา reduction เกิดที่ขั้ว cathode เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอ่าเราจะได้ว่าขั้วแคโทดนี่คือ copper สองบวกเนาะ copper สองบวกขั้วแคโทดนะคะ ค่า อี ศูนย์ นะ ค่า อี ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปนะคะ อ่ะ บรรทัดเดียวกันดีกว่านะคะ ค่า อี ศูนย์ แคโทดเท่ากับบวก ศูนย์จุดสามสี่ โวลต์นะคะ ลบแอโนดก็คือ ใส่วงเล็บหน่อยเดี๋ยวงงนะคะ ลบขั้วแอโนด แอโนดก็คือ ซี อาร์ โครเมียมสามบวกนะคะ เลขออกซิเดชันเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะคะ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ โวลต์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ศูนย์ บวก ศูนย์จุดสามสี่ ลบลบเป็นบวกนะคะ ได้บวก ศูนย์จุดเจ็ดสี่ รวมแล้วจะได้เป็นเท่าไหร่ อ่า สี่ สี่ เป็น แปด เจ็ด สาม สิบ ทดหนึ่ง นะคะ เป็นหนึ่ง อ่า บวกจุดหนึ่งศูนย์แปดโวลต์นะคะ ตอบ นะคะ ต่อไปข้อ สิบแปด นะคะ อ่า ข้อ สิบแปด กำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐาน reduction มาเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็ให้หาค่า อี ศูนย์ เซลล์ของปฏิกิริยานะคะ อ่า ตัวนี้ เราก็เหมือนเดิมเหมือนข้อ สิบเจ็ด นะคะ หาเลขออกซิเดชันก่อน เลขออกซิเดชันของ copper ตัวนี้เป็น ศูนย์ ตัวนี้เป็นบวก สาม ตัวนี้เป็นบวก สอง ตัวนี้เป็น ซี อาร์ โครเมียมเป็น ศูนย์ นะคะ จับคู่ copper จาก ศูนย์ เป็นบวก สอง นะคะ โครเมียมจากบวก สาม เป็น ศูนย์ นะคะ copper เพิ่มอันนี้เป็น copper ซี ยู นะคะ เพิ่มเป็นออกซิเดชัน นะคะ ส่วน ซี อาร์ โครเมียมเป็น reduction reduction คือขั้วแคโทด นะคะ oxidation เป็นขั้ว แอโนด นะคะ ได้แล้วก็แทนค่า อี ศูนย์ เซลล์ เท่ากับ อี ศูนย์ แคโทด ลบ อี ศูนย์ แอโนดนะคะ แทนค่าแคโทดคือของโครเมียมนะคะ คือลบ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ โวลต์ ลบขั้วแอโนดคือ บวก ศูนย์จุดสามสี่ โวลต์นะคะ ค่าที่ได้ออกมาเท่ากับ ลบ หนึ่งจุดศูนย์แปด โวลต์นะคะ อ่า ตัวนี้ นะคะ เครื่องหมายตัวนี้ก็อย่างที่ข้อที่ผ่านมาแล้วนักเรียนกลับไปดูข้อ เอ่อ สิบ ห้าสิบหกนะคะ เครื่องหมายที่อยู่หน้า ค่า อี ศูนย์ นะคะ ก็จะบอกถึงว่าปฏิกิริยานั้นสามารถเกิดเองได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบก็ปฏิกิริยาไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองนะคะ อ่า ขอ จบคลิปนี้ไว้ที่ข้อ สิบแปด นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นข้อถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ